สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรายังอยู่ในเมืองโครอนนะคะ เป็นที่พักหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในตัวเมืองโครอน โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านผู้ชมจะรับทราบแล้วนะคะว่าเราได้นั่งเรือเฟอร์รี่มาจาก เมืองเอลดิโดนะคะซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานมาที่โค
โครอนเนี่ยจะอยู่ทางตอนเหนือของเกาะปาละวันนะคะ แล้วก็ถือเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของเกาะคาราเมนในจังหวัดปาละวัน โดยทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยคอรอนจะอยู่ทางตอนเหนือของทะเลซูลู ซึ่งมีพื้นที่แบ่งเป็น2ส่วน ตัวเมืองจะอยู่บนเกาะบาลังกา และส่วนตัวที่แยกออกมาอีกส่วนหนึ่ง จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีสถานที่สวยงาม ซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันนะคะว่ามีจุดดำน้ำปะการัง แล้วก็ ดูทะเลที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ถือเป็น Paradise of Philippines ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมที่จะมาที่นี่มาก แล้วก็สำหรับที่นี่นะคะ ค่าที่พักที่เราเข้าพักที่นี่เนี่ยตกคืนนึงก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าแฟนเขาจองเป็น2ห้อง ยังไงก็ตามบรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้ เราก็จะเดินชิลๆหลังจากที่เรามาจากเอลนิโดแล้วเนี่ย เราก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ทานอาหารเช้า แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ว่าในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราจะไปเที่ยวเกาะกันนะคะ เกาะโครอน ซึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งที่มีเนื้อที่ประมาณ 20 กว่าตารางเมตร แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการัง แต่ในส่วนของตัวเมืองเนี่ยจะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 300 กว่าตารางกิโลเมตร ซึ่งท่านผู้ชมจะได้เห็นในคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าตัวเมืองโครอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมในวันถัดไปนะคะ เพราะว่าเรามีกิจกรรมที่จะต้องไปธนาคารไปทานข้าว แล้วก็เดินเพื่อที่จะไปทางท่าเรือโครอน เพื่อที่จะติดต่อเรือไปที่โคริออน ซึ่งถือเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่เราจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมรับชมคลิปแล้วก็ยังไงก็ตามติดตามชมเราในคลิปถัดๆไปนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูสถานที่พักนะคะว่า เขาก็มีความสะอาดความสวยงาม ถึงแม้จะเป็นบรรยากาศอยู่บนเกาะ แต่ก็ยังอิงกับธรรมชาติ มี ธรรมชาติที่สวยงามป่าเขาลำเนาไพรอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี้ยก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เราก็จะมีแบบ ได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรประมาณนั้น ยังไงก็ตามรบกวนท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ เรา ขอขอบคุณที่รับชม และก็ สำหรับคลิปถัดไปเราจะไปเที่ยวเกาะกัน ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย